อืม เมื่อกี้ยังมาลง เดินลงมาเล่นอยู่แล้วไง แหม โอ้โอ้โอ้มา เรามาเดินเล่นมา มาถึงคิวแล้วมาเร็ว เร็วเร็ว เร็ว อืม อันนี้หน้าหนูปกตินะใช่ไหม หน้าหนูปกติอืม อืม ถ้าหน้าหนูงอนหนูจะอีกหน้าหนึ่ง อ่ะหน้าหนูก็แบบนี้แหละใช่ไหม งอนไม่งอนก็หน้าแบบนี้เลยใช่ไหม ทำไมรักกันอยู่บ้านรักกันแบบนี้ไหมลูก อยู่บ้านรักกันแบบนี้ไหม บ้านรักกันแบบนี้ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้คือตัวอะไร อันนี้คือตัวอะไร นี่คือตัวอะไร แฮ่ แฮ่ โอ้ยไปบังเขาทำไมอะลูกฮะ อืมรู้ว่ารักกัน ใจเย็น